สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นุ่นมีรถนะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าแฟนๆของช่อง Nun Wadee Channel ได้ชมนะคะ กันอีกเช่นเคยสำหรับช่องนี้นะคะที่นุ่นเปิดมานะคะ ก็ไว้รีวิวรถยนต์มือสองให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถสวยๆ คุณภาพเกรด A โครงสร้างเดิมทุกคันก็พลาดไม่ได้สำหรับช่องนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5 ตัว J คันนี้ได้เป็นปี 2018 ด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 ไปปลายๆ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ จัดยอดได้เต็มออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกด Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ มาเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะ สำหรับ Vios โฉมนี้นะคะ ก็เป็น Vios ตัวโฉม gen ที่ 4 นั่นเองนะคะ ก็สำหรับเอกลักษณ์โดดเด่นของโฉมนี้จะอยู่ที่กระจังหน้าที่เป็นรูปตัว Y แบบนี้นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะสำหรับ Toyota เองนะคะ เป็นรถที่อะไหล่ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะถัดลงมาในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ 7กไก่นเนน6438 กรุงเทพมหานคร คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้เลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ และในส่วนของกันชนด้านล่างของเขานะคะ มีการออกแบบด้วย piano black สีดำแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของโฉมนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ จะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ก็ได้เป็นชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2018 ชุดโคมไฟยังใสใหม่วิ้งอยู่แบบนี้เลยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ และด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับล้อของตัวรถคันนี้นะคะ ด้วยกับคันนี้เป็นตัว J เป็นตัวเริ่มต้นในส่วนของตัวล้อเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้เป็นขนาด 15 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัวยาง Firestone ด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวยางเองนะคะ ก็ในส่วนของตัวยางเรามาหากันนะคะ ว่าคันนี้ได้เป็นยางนะคะยาง Firestone นะคะ เป็นยางสัปดาห์ที่ 7 ปี 2021 นะคะ ก็ถือว่ายางใหม่มากๆเลยนะคะ ดอกยางยังลึกยังหนาแบบนี้ก็ใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะคะ และในส่วนของซุ้มล้อเองนะคะ ก็น็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะ ต่อมาเรามาดูที่กระจกมองข้างกันนะคะสำหรับกระจกมองข้างเนี่ยตัวนี้จะได้เป็นพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะแล้วก็การปรับกระจกก็ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างแบบนี้นะคะซึ่งตัวนี้เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะมาเดี๋ยวนุ่นจะพามาดูวิธีการเลือกซื้อรถยนต์มือสองกันนะคะก็ให้คุณลูกค้าสังเกตที่กระจกทุกบานนะคะจะต้องมีในส่วนของสัญลักษณ์ของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะเพื่อเป็นตัวยืนยันบ่งบอกว่าของเดิมแท้จากโรงงานกระจกไม่ได้ผ่านการเปลี่ยนมาเลยนะคะต่อมาเรามาดูในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะได้สีบรอนซ์เงินนะคะสีเดิมสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้ง4บานเลยนะคะ และเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยจะเป็นน้ำมันเบนซินไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 E20 ตัวนี้รองรับถึง E85 ด้วยนะคะเห็นไหมคะคมสันเหลี่ยมด้านข้างนี่คือแบบอยู่ครบสมบูรณ์เลยตัวนี้คือบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาหั่นครึ่งจากป้ายแดงลงมาเลยนะคะก็ประหยัดไปได้ถึงหลายแสนบาทเนาะ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะสำหรับไฟท้ายเองเนี่ยโฉมนี้จะได้เป็นไฟท้ายที่เป็นหลอด LED เรียงกันแบบนี้เลยนะคะและชุดโคมไฟท้ายของเขานะคะมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะคะอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันและที่สำคัญมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้ในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราจะเห็นได้ว่ามีตัวอักษรติดไว้ที่ด้านท้ายนะคะจะเป็นในส่วนรุ่นของเขานั่นก็คือ Vios นั่นเองถัดมาตรงกลางจะเป็นในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะแล้วก็ในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายที่เชื่อมต่อระหว่างไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะตัวนี้จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดียวกับตัวรถนั่นเองเนาะ ต่อมาเรามาดูที่กระจกบานหลังนะคะสำหรับกระจกบานหลังตัวนี้นะคะก็มีการติดตั้งตัวไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อมานุชจะพามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะสามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายก็ได้นะคะหรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งจะอยู่ฝั่งข้างขวามือเบาะคนขับนั่นเองนะคะและด้วยกับ Vios นะคะเป็นซิตี้คาร์ขนาดกลางนะคะจะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะเลยใครที่ชอบเดินทางไกลๆสัมภาระเยอะๆนะคะก็ Vios ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์และที่สำคัญก็คือได้เป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะคะ ต่อมาด้านล่างนะคะตรงนี้นุ่นบอกเลยว่าอันนี้เอายางออกนะคะยางอะไหล่ออกเพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นโครงสร้างด้านล่างนั่นเองซึ่งปกติแล้วนะคะในบล็อกตรงนี้นี่คือออกแบบมาเพื่อใส่ในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือนะคะและส่วนแม่แรงก็จะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเอง เรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านล่างกันนะคะนี่เห็นไหม รอยสีเหลืองพวกนี้นะคะจะเป็นรอยที่มาจากโรงงานนะคะเป็นรอยทางมะพร้าวส่วนจุดๆกลมๆพวกนั้นจะเป็นรอยเม็ดอาร์ตที่มาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะให้ดูกันชัดๆใกล้ๆอีกหนึ่งฝั่งเลยนะคะเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็พยายามรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้เห็นได้อย่างละเอียดค่อนข้างชัดเจนที่สุดเลยนะคะว่ารถที่เราคัดสรรเข้ามานี้ไม่มีจมน้ำหรือว่าไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกันเห็นไหมคะว่าเป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมเลยนะคะน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะเดี๋ยวนุ่นให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งนี้ก็น็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเป็นตัวยืนยันได้เลยนะคะว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชนมานะคะไม่เคยเปลี่ยนหรือว่าถอดไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ เห็นไหมโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะขอบยางห้องเก็บสัมภาระพวกนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะสภาพค่อนข้างดีแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะนุ่นจะพาไปดูในส่วนของภายในของตัวรถคันนี้กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับภายในของโฉมนี้เนี่ยของเขาจะเป็นแบบสีดำล้วนเลยนะคะดูที่แผงประตูด้านในก่อนนะ เมื่อเปิดประตูด้านในก็ได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะจับค่อนข้างกระชับมือนะคะมาพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเองด้านล่างก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของภายในกันตรงนี้สามารถดึงออกมาได้เลยนะคะจะเป็นในส่วนของช่องวางแก้วน้ำนะคะก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนขับนั่นเอง ถัดลงมาด้านล่างเราจะเจอในส่วนของตรงนี้ซึ่งจะเป็นโหมดการเลื่อนไถลนะคะปุ่มนี้จะเป็นที่พับหูกระจกมองข้างและตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างด้านซ้ายด้านขวาควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะตัวนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยหนัง3ก้านและที่สำคัญมีแอร์แบ็กจำนวน1คู่หน้าด้วยนะคะนุ่นให้ดูในส่วนของป้ายราคาหน้ารถนะคะซึ่งคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5 ตัว J ปี 2018 นะคะตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 57,254 กิโลนะคะก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะเลขไมล์น้อยมากนะคะบอกเลยว่านุ่นรีบมารีวิวให้ชมก่อนเลยนะคะเพราะว่ารถคันนี้ไมล์น้อยจริงๆนะมาดูที่คอนโซลตรงกลางนะคะจะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนั่นเองซึ่งตัวนี้เครื่องเสียง CD ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะเครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานเลยมีช่องเสียบสาย USB เสียบสาย AUX ได้ด้วยนะคะมาพร้อมกับระบบแอร์ที่เป็นอนาล็อกปรับความเย็นความแรงพัดลมได้ตามใจชอบเลยและในส่วนของตัวเกียร์เองเนี่ยจะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดนะคะ ต่อมาในส่วนของตัวเบาะเองนะคะจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะซึ่งสำหรับข้อดีของเบาะผ้าเลยนะคะของเขาระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีไม่อมความร้อนเลยตัวนี้นะคะเป็นเบาะเดิมแท้ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มเช่นเดียวกัน ออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารถึง 3 ท่านเลยนะคะ มีสาย belt ให้ 3 เส้นแสดงถึงความปลอดภัยขณะโดยสารรถคันนี้นั่นเองนะคะ ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำตรงกลางให้ด้วยนะคะ ดูความกว้างของเขานะคะ ก็ระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งเหยียดเท้าได้แบบสบายเลยนะคะ เพดานด้านในค่อนข้างโล่งโปร่งสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะ สุดท้ายเลยที่จะพลาดไม่ได้ที่นุ่นจะพาไปดูนะคะ จะเป็นในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรานะคะมาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ ก็เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด ลูกค้าตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังได้เลยนะคะ ว่าตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันนะคะ เห็นไหมคะว่าสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีน็อตขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆน็อตแก้มเห็นไหมคะ เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่ครบเลยนะคะ ค่อยๆไล่มาจากแก้มมาจนถึงคานนะคะ คานด้านซ้ายเนาะน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายกับคานด้านหน้านะคะ ส่วนคานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้ากับคานด้านขวา ค่อยๆไล่ไปจะเป็นในส่วนของคานด้านขวา แล้วก็น็อตแก้มด้านขวานั่นเอง สติกเกอร์มอกที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คสภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่ครบเลยนะคะ เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คก็เช่นเดียวกันน็อตแก้มด้านขวาเห็นไหมคะสีเดิมเลยไม่มีรอยถลอกนะคะ มาจนถึงน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวานะคะสำหรับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีในส่วนของโลโก้โตโยต้าประทับอยู่แบบนี้นะคะบ่งบอกว่าของเดิมแท้จากโรงงานอย่างแน่นอนนะคะ แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงน็อตกิ๊บทุกตัวก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน และที่สำคัญการเลือกซื้อรถยนต์มือสองเมื่อกี้นุ่นพาไปดูในส่วนของสติกเกอร์มอกแล้ว ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์โรงงานแล้วก็สติกเกอร์สีนะคะ ก็อยู่ครบสมบูรณ์เลยนะคะ อันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายสามารถตรวจสอบได้ทุกคันเลยนะคะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ 1.5 ตัว J ปี 2018 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 57,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ แล้วก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเอง วันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ